โอ้ โอ้ KUBOTA ครับ L36 3608 โอ้ ติดลมครับ เย้าเย้า เย้า ว่าจะเอาไปทอยข้าวนะครับข้างล่าง ลงมาครึ่งทาง ติดซะแล้วนะครับ แม่ เอาไปไว้มุมพุ่นบ่ครับ เอาไว้มุมนี้เห็นบ่ครับ โอ้ ถอดหางออกเลยครับ ไปแล้ว L36 ครับ โอ้โห แม่ สุดจัดสุดจัด โอ้ท่อลั่นดีไหม นี่มีสลิงบ่ครับ มีสลิงบ่ละบาดนะ ไม่ยัง <laughs> โอ้ มีสลิงบ่ล่ะพ่อ มีสลิงดึงบ่ล่ะ แต่ว่ารถมอไซค์ผมมีอยู่ดอก น่าจะมีอยู่ ครับ เดี๋ยวผมไปขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมเขามาก่อน ว่ามันสิบ่ลมเนาะ
มาได้อยู่มันบ่มีเสียงไงว่าจะเลี้ยงให้มันหลองน้ำเสียงไปซะเด้ตัดเสียงไปซะเด้ มันเลี้ยงเรื่อยๆเสียมันบ่มีเสียงเสียมันน่ะ
ดึงถึงบ่พ่อ
น้อยเป็นบ่รวมหรอกอยู่
ครับ
มีมวยอย่างน้อยเพราะมันขอดอยู่
วันไปน้อยเดียวก็ได้แล้วเต้
ตำแม่นี่
นี่มังเกาะบ่ นะ ลูกหลานติดครับเทเลอร์ติด ตัวแม่ได้ออกไปได้แล้วนะครับ L3608 เอ๊ะทำไมตัวนี้มันไม่มี SP อะไรยังไง แต่ว่าผมเห็นตัวใหม่มันมีรหัส SP ด้วยนะครับ อ่ะ นี่ ข้างหน้านี้ติดลมนะครับ รถไถไปไม่ได้ ลูกไปไม่ได้ปลดลูกออกปลดเทรลเลอร์ออกแล้วก็ เอารถไถขึ้นเลยนะครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ แชสซี6ล้อเลยครับ6ล้อแท้ แม่ โอ้ ตรงเป็นไม้นะครับ ใช้ตรงเป็นไม้ แบบนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ อ่ะ เปลี่ยนมุม เอา โอ้ <laughs> ล้อหลังนี่ปัดไปเลยครับ เอา โอ้ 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 ชน <laughs> ก็มามุดขั้นแท้ไปรถเนาะ โอ้ ดึงข้ามไปเลยครับ ไปได้ไหมเนี่ย ผมว่ามันจะมุดขนาดนะเนี่ย หัวตรงที่ต่อสลักมันมุดขนาดเลยนะ โอ้โหโหโห ไปได้ไปได้ไปได้
เอารถมานี่ดึงให้มันไกลขึ้นเทิงนี่แม่ให้มันไกลแม่มันไม่อยู่นี่แม่ไกลนี่แม่ เอารถมานี่ดูรถมาวัดนี่ดูเอารถมาวัดมาไว้ขึ้นมาเทิงแท้นี่ดู
ว่างทั้งคันแท่หน้าพอดีจี ลูกน้อง ผู้ติดตามครับ
มันไกลก็แท้พอดีนะ ว่า มันไกลมันสูงกัน
โอ้ <laughs> ผ่านจับว่างมา พอดีมับ เอา โอเคครับผม ก็ภารกิจ กู้รถ เทรลเลอร์กู้หางลากเทรลเลอร์นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ โอ้ก็ติดไม่เยอะครับแต่ก็มาถ่ายให้ชมนะครับผม แหม เดี๋ยวมาดูวิธีการ เอาเทรลเลอร์ต่อรถไถนะครับ จะมีวิธียังไง ก็คือตัวนี้ไม่มีขาค้ำนะครับ ไม่มีขาตั้ง เวลาถอดออกแล้ว ก็ ลงดินเลยครับ <laughs> ตั้งดินเลยครับ ไม่มีขาค้ำนะ โอ้ มีขาค้ำอยู่เว้ย
มา
ฮะ
ไม่ต้องพกขาพวกนี้นะ
ใช่ป่ะ
มันต้องม้วนออกก็ได้ไม่ต้องม้วนออกก็ได้ เอาคนใช้กันได้ พอ มันก็ง่ายของเราหรือว่า
โอ้ลูกน้องผมไปไหนเนาะลูกน้องผมอ่ะ
เชือกเลย เชือกไปพอน้ำมัน น้ำมันมันอะไร
ง่วงนอนแล้ว